นะครับพาไปเบิ่งหน้าเวทีจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดแชร์นำนะครับหนึ่งกำลังใจ ที่มอบให้ซึ่งกันและกันนะครับ เวทีก็เปียกเบิดเด้อ นะครับข่อยนั่งขึ้นฉากในดากเปียกแท้ นะครับเราไม่แอบดูหน่อยนะครับ พี่น้อง เรามาชมหน้าเวทีกันครับหน้าเวทีพร้อมแล้วเด้นี่ แม่ คนชมพร้อมแล้วนะครับ บาโดนมันบ่ตกแล้วมั้ง คือมันลงขึ้นน้ำหมอกน้ำค้างนี่แม่มันบ่ได้ลงแห้งเด้ลงเป็นน้ำหมอก นะครับมันบ่ได้ตกแห้งบึมบัมบึมบัมพร้อมนะครับ มาตกก็ถือว่าเป็นบุญบั้งไฟนะครับม่วนเทื่อเดียว นะครับ เจ้าภาพก็ใจใหญ่พร้อมเก็บบัตรแค่20 บาทนึงเด้อนะครับ เอามาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่มอนะครับอย่านอนอยู่บ้านซื่อๆนะครับมื้อนี้บ่มีไลฟ์สดเพราะอีหยังเพราะว่าสนามมันบ่ให้แล้วก็ฝนตกลิ้นพร้อมแม่นะครับเดี๋ยวมื้อใดที่ว่าฝนฟ้าปลอดโปร่งนะเดี๋ยววันนั้นไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะนะครับ กลับมาเบิ่งคลิปบ่าวนนท์ไปซะก่อนอุ้ยขอบคุณดาวอีก50ดวงครับจากแม่ศรีนวล เริงพงพันธ์ AB ครับขอบคุณแม่ครับมาก่อนจากบ้านแม่เจอกันกรุงเทพครับ จื้นคักจื้นแน่นะครับ เอ้ยน้องเย้าหัวเราะอย่างน้อ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณดาวนะครับ อันนี้สนามหน้างานตอนนี้นะครับสดๆเลย นะครับเบิ่งแน่ จักหน่อยก็เต็มสนามเปียเลยพี่น้องนะครับกำลังเดินทางมาลางคนก็หมอลำยกเลิกนะครับบ่ได้ยกเลิกเด้อเจ้าภาพบ่ได้ยกเลิกเลยนะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็บ่ลืมตึมต่ำจวดจาดฟาดบึ้มแล้ว นะครับเดี๋ยว พาไปเบิ่งทั้งอาจารย์นักดนตรีบัดนี้เบิ่งทุกแผนกแล้วแต่เราต้องไปเบิ่งอาจารย์นักดนตรีนะครับจะบ่ได้เสียเปรียบ เดี๋ยวเจ้าภาพมาเปิดงานกันจวดจาดแล้วพี่น้อง เขาบอกคอยมาโอนอัวกับ ทีมอาจารย์นักดนตรีจากเทือสวัสดี 1,399 ท่านครับ นะครับอย่าลืมเด้อนะครับ กดรูปหัวใจด้วยนะครับ โอ้นักดนตรีบ่ทันขึ้นมาอยู่ นี่ครับถ้าขึ้นมาปกตินี่ มองนี่สิเป็นมองอาจารย์นักดนตรีอยู่แม่นบ่บัดนี้เปลี่ยนใหม่เด้พี่น้องนะครับเปลี่ยนมาอยู่มุม เอาฟังนี่นะครับมองกลางตุ้งกลางเต้นอย่างดีพร้อมหรือเปล่าครับ อาจารย์ตั้มชาเขียว นะครับ ปกตินี่อาจารย์นักดนตรีซิอยู่หมองนี้แม่นบ่พี่น้องนะครับอยู่หมองนี้บัดนี้หัวหน้าก็เลยย้ายไปอยู่นางลานซ้ายขวานะครับ เวลาพี่น้องเบิงหมอลำก็คือได้เบิงแบบ บ่บังฉากพร้อมนะครับก็สิเห็นบรรยากาศเห็นแบบเห็นฉากเห็นหยังก็คือ ได้เห็นวิวดีนะแม่เวลาขึ้นมาเทิงเวทีเนาะนะครับ สนามตอนนี้นะครับ มามาแม่มานะครับ พร้อมแล้วนะอาจารย์นะพี่ check sound แล้วแม่นบ่ นะพร้อมเล่นแล้ว
รอเล่น
รอเล่นอย่างเดียว
รอกรรมการมาเปิดงาน
รอกรรมการมาเปิดงาน
พร้อมแล้วครับ
แพ้แล้วจ้าบ่าวนนท์แพ้ยังหนีแม่ สวัสดีแม่บางออนครับนะครับ สนาม สดๆตอนนี้เลยนะครับ ผมอยู่ไกลเต่างอย